ทำไมทหารกัมพูชาถึงฝึกคลานแบบนี้ และการคลานแบบนี้นั้นคืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยจะเห็นได้เลยนะครับว่าหน่วยทหารหญิงกัมพูชามีการฝึกการคลานแบบนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าเป็นการฝึกการคลานแบบยุทธวิธีนั่นเองนะครับ และจะเห็นได้เลยว่าในฝั่งของทหารชายก็มีการฝึกการคลานแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นการฝึกใต้ลวดหนามนะครับ หรือฝึกการลวดใต้ตะแกรงนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเป็นการฝึกทางทหารนั่นเอง ซึ่งมีหลักยุทธวิธีผสมอยู่นั่นเองนะครับ โดยการคลานของทหารกัมพูชาแบบนี้เราเรียกว่า high crawl หรือการคลานสูงนั่นเองนะครับ สังเกตได้เลยว่าจะใช้แรงเหวี่ยงนะครับ จากการที่เหน็บปืนไว้ข้างหน้านะครับ ใช้แรงเหวี่ยงแบบนี้เนี่ยในการผลักทำให้ตัวเนี่ยเคลื่อนที่ไปข้างหน้า และใช้ขาด้านหลังและลำตัวนะครับค่อยๆผลักตัวเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับ ซึ่งการคลานแบบนี้เนี่ยจะใช้ในกรณีที่คาดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่ได้มองเห็นเรานะครับ แต่ถ้าเป็นการคลานอีกแบบเนี่ยก็คือเป็นการคลานแบบคลานต่ำหรือ low crawl นะครับ ซึ่ง low crawl เนี่ยจะใช้ในกรณีที่ลดโอกาสจากการถูกตรวจจับจากข้าศึกให้ได้มากที่สุด โดยจะเป็นการนำเอาปืนไว้ด้านข้างของลำตัวแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการลดไม่ให้ตัวเนี่ยยกสูงขึ้นจากพื้นดินเท่าไหร่นะครับ และจะค่อยๆคลานแบบนี้นั่นเอง และยุทธวิธีต่อไปคือการวิ่งนะครับ และทำการหมอบแบบฉับพลันนะครับ และทำการกลิ้งแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นได้เลยว่ายุทธวิธีแบบนี้เป็นยุทธวิธีพื้นฐานของทหารราบนะครับ เป็นการฝึกการเคลื่อนที่ทางยุทธวิธีทหารราบที่คลาสสิกนะครับ มีมาตั้งแต่ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง และทหารบกหลายประเทศก็ยังฝึกนั่นเอง ซึ่งหลังจากฝึกคลานต่ำและฝึกคลานสูงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะไปฝึกศิลปะการต่อสู้แบบโบกาดอนะครับ ที่เน้นการตอกนะครับ และเน้นการโดนตอกกลับนั่นเอง